สวัสดีค่ะ แพทค่ะ เป็นเภสัชกรในอเมริกา แพทเป็นเภสัชกรที่ไทยนะคะ แล้วก็ย้ายมาที่ประเทศอเมริกาเมื่อปี 2020 ในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ค่ะ แล้วก็แพทก็ผ่านกระบวนการขั้นตอนต่างๆ เพื่อที่จะมาเป็นเภสัชกรที่อเมริกา แล้วก็ได้ใบประกอบเมื่อ April 2023 ค่ะ เมษา 2023 แล้วก็ได้งาน ในเดือนพฤษภา 2023 ค่ะ แพททำงานเป็นเภสัชกรในร้านยานะคะ เป็น retail ร้านยาที่อยู่ใน grocery store ชื่อดังในอเมริกาค่ะ พูดถึง retail ร้านยาในอเมริกาก็มีหลายแบบ อย่างที่เรารู้ๆกันก็คือ Walgreens CVS อันนั้นเป็น ร้านยาโดยตรงเลย แต่ก็มีร้านยาอีกประเภทหนึ่งที่เป็นร้านยาที่อยู่ใน grocery store อย่างเช่นนะคะ Walmart ที่เรารู้จักกัน เขาก็มีร้านยา อยู่ใน Walmart เป็นร้านยาของ Walmart โดยเฉพาะ หรือว่า มีอะไร Kroger เขาก็มีร้านยาอยู่ใน Kroger เป็น ร้านยา ของ Kroger โดยเฉพาะค่ะ หรือว่า Hy-Vee ก็มีร้านยาของ Hy-Vee ค่ะ ค่ะ แพทก็เป็น เภสัชที่อยู่ในร้านยาที่อยู่ใน grocery store นะคะ ข้อดีของการทำร้านยาที่อยู่ใน grocery store ก็คือมันจะไม่ยุ่งเท่าร้านยา standalone เหมือน Walgreens หรือ CVS CVS ความจริงบางที่เขาก็อยู่ใน Target นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่เท่าที่เคยได้ยินมาเขาบอกว่า เภสัชที่ Walgreens กับ CVS หรือว่าผู้ช่วยเภสัชที่ทำงานที่ Walgreens กับ CVS เนี่ย จะค่อนข้างยุ่งมาก แล้วก็เมื่อแพทได้ยินมาอย่างนั้นแพทก็เลยไม่สมัครที่ Walgreens กับ CVS เลยค่ะ <laughs> ก็เริ่มจากสมัครที่ ร้านยาใน grocery store ก่อนเลย แล้วแพทก็ได้มาทำงานที่ร้านยาแห่งนี้ค่ะการเป็นเภสัชกรที่ร้านยาในอเมริกานี่แตกต่างกับ เภสัชกรร้านยาที่ไทยโดยสิ้นเชิงเลยค่ะ เพราะว่าแพทเคยทำงานที่ร้านยาในประเทศไทยมาก่อน ชื่อดังเลย ที่ร้านยาในประเทศไทยก็อย่างที่รู้ๆกันก็คือ คนไข้เข้ามาหรือลูกค้าเข้ามาบอกอาการเรา เราจัดยาให้เขา แค่นั้น แต่ที่นี่การทำงานในการเป็นเภสัชกรในร้านยาที่เนี่ยจะคล้ายๆกับการเป็นเภสัชกร ใน outpatient pharmacy ในโรงพยาบาล ซึ่งแพทก็มีประสบการณ์ ในการเป็นเภสัชที่อยู่ใน ร้านยาผู้ป่วยนอกในโรงพยาบาลที่ประเทศไทยเหมือนกัน แต่มันก็ไม่เหมือนกันซะทีเดียวค่ะ เดี๋ยวแพทจะมาเล่ารายละเอียดนะคะว่าการทำงานของเภสัชในร้านยาที่อเมริกาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง งานหลักๆก็คือเป็นการ จัดยาจ่ายยาตามใบสั่งแพทย์นะคะ แต่ก็มีบางส่วนที่มีเข้ามาถามว่าเรามีอาการอย่างนี้อย่างนี้ควรกินยาอะไร แต่ยาที่สามารถจ่ายได้แบบไม่มีใบสั่งแพทย์จะต้องเป็น ยา OTC เท่านั้น ยา over OTC หรือว่า over the counter ซึ่งก็แตกต่างกับในประเทศไทยอีก เพราะว่ายา OTC ที่นี่ที่เราสามารถหยิบให้ คนไข้ได้อะจะเป็นยาที่อยู่ข้างนอกร้านยา เหมือนที่ไทยเราก็มียาที่อยู่ข้างนอกร้านยา แล้วก็ยาที่อยู่หลังเภสัชกร แต่เราสามารถหยิบได้หมดใช่ไหมที่ไทย แต่ที่นี่เราหยิบได้แต่ยาที่อยู่ข้างนอกร้านยาที่เป็น OTC อย่างเช่นที่นี่ตัวยา OTC ที่นี่กับที่ไทยก็ต่างกันอีก ที่นี่มีจำกัดค่ะ ไม่มีหลักๆเลยคือไม่มียา antibiotics นะคะ แต่ที่ไทยเนี่ยมีทุกอย่างที่เราสามารถหยิบได้ จะเป็น like antibiotics กินหรือว่าหยอดตาอะไรพวกนี้ค่ะ ที่นี่ไม่มีเลยค่ะ ที่นี่ OTC ก็จะมีTylenol แน่ๆ หรือ ที่ไทยชื่อเรียกว่าพาราเซตามอลใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เขาเรียกเป็นอะซีตามิโนเฟน แต่ชื่อการค้าก็คือเรียกชื่อเดียวกันก็คือ Tylenol ค่ะ แล้วก็ไอบูโปรเฟนอันนี้มี naproxen เป็นยาที่มี over the counter ที่นี่นะคะ แต่ diclofenac ไม่มีที่เป็นเม็ดนะคะ ที่เป็น over the counter แต่ มีเป็นยาทาแทน diclofenac ที่มี over the counter แล้วก็ยาแก้แพ้ต่างๆ ก็มีค่ะ cetirizine หรือ Zyrtec Claritin หรือ Loratadine แก้แพ้ทุกตัวมีหมด Benadryl ยาเด็กยาผู้ใหญ่มีหมดค่ะ แล้วก็ยาสำหรับ GI antacid หรือว่า omeprazole esomeprazole แต่ไม่มี pantoprazole นะคะ over the counter นั่นค่ะ อันเนี้ย over the counter เขาคนไข้สามารถหยิบเองได้เลย จะถามหรือไม่ถามเภสัชก็ได้ หยิบได้หมดค่ะ ยาแก้ไอก็มี เป็น dextromethorphan แล้วก็ guaifenesin นะคะที่นี่ ยา GI ที่บอกไปแล้ว แล้วก็มีพวก ยาขับลม simethicone bismuth โอ้แต่อีกอย่างหนึ่งที่นี่ pseudoephedrine ที่นี่แต่ละรัฐจะไม่เหมือนกัน บางรัฐจะ strict กว่าบางรัฐก็แล้วแต่ แต่ที่แพทอยู่คือจะอยู่หลัง เภสัชที่คนไข้สามารถซื้อได้โดยที่ไม่มีใบสั่งยาแต่ต้องมี ID แล้วเราก็ต้องสแกน สแกน ID เขาว่าเขาอะซื้อไปไม่เกินเท่านี้เท่านี้ต่อเดือนค่ะ ก็จะมีเข้าไปในระบบ แล้วก็ถ้าเกิดสแกนผ่านก็คือขายได้ ถ้าสแกนไม่ผ่านก็ขายไม่ได้ค่ะ แล้วก็เป็นพวกครีมต่างๆ สเตียรอยด์ครีมมีแค่ไฮโดรคอร์ติโซนครีมนะคะ ที่เป็น OTC antibiotic ointment ก็จะมีแค่ Neosporin แล้วก็ antifungal ก็มีแต่ครีมเป็นพวก clotrimazole ครีมหรือว่าแต่ไม่ใช่antifungal ทุกตัวที่เป็น OTC หลักๆก็คือ clotrimazole แล้วก็มี terbinafine ด้วยค่ะ ที่เป็น antifungal cream มี miconazole แล้วก็ tolnaftate หรือว่า terbinafine มี over the counter ค่ะ ค่ะ หลักๆก็เท่านี้ที่มี over the counter ที่เราสามารถแนะนำคนไข้แล้วก็หยิบให้คนไข้โดยที่ไม่มีใบสั่งแพทย์นะคะ หรือ prescription over the counter medication หรือ OTC medication เนี่ย ไม่จำเป็นต้องอยู่ในร้านยานะคะ พวกร้านสะดวกซื้อที่อยู่ใน gas station เขาไม่มี pharmacy แต่เขาก็สามารถวางขายยาพวกนี้ได้ ซึ่งแปลกมากเลยครับ บางทีอาจจะเพราะว่าเขาคิดว่าคนอเมริกันเขาจะอ่านฉลากอย่างดีข้อควรระวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยเป็นอย่างนั้นไป แต่ยาคุมหรือว่ายา antibiotic ยาความดัน ยาเบาหวานอะไรพวกนี้ต้องมีใบสั่งแพทย์เท่านั้นนะคะ ไม่เหมือนที่ไทยที่อยู่หลังเภสัชแล้วก็สามารถหยิบให้คนไข้ได้เลยค่ะ ทีนี้ก็คือขบวนการเริ่มจากส่วนมากใบสั่งยาเนี่ยจะเป็นเข้าทางระบบออนไลน์นะคะ ก็คือที่นี่คนที่สามารถสั่งยาได้มีหลายอาชีพด้วยกันมีเป็นพยาบาล แต่ต้องเป็นพยาบาลที่สามารถเขียนใบสั่งยาได้ ไม่ใช่เป็นพยาบาลทั่วไป หรือว่าเป็นคุณหมอเป็นผู้ช่วยหมอบางคนก็สามารถสั่งได้ คือมันมีหลายรายละเอียดยิบย่อย แต่ส่วนใหญ่ก็คือหลักๆก็เป็นหมอค่ะที่สามารถสั่งได้ เขาก็ส่งเข้ามาทางออนไลน์นะคะ แล้วเราก็จะเห็น เราก็ต้องคีย์ในระบบนะคะ ระบบมีให้เลย มันจะอยู่เข้ามาใน data entry เราก็ต้องคีย์ตามใบสั่งยาที่เราเห็นในหน้าจอค่ะ ว่าเลือกยาให้ถูก sig code การใช้ยาใช้ยายังไง ก็พิมพ์เข้าไปจำนวนเท่าไหร่มี refill ไหม แล้วก็คนไข้มีประกันไหม อันนี้คือเป็นอีกหนึ่งอย่างที่สำคัญในการเป็นเภสัชที่นี่คือต้องเดียวกับประกันสุขภาพของคนไข้ ต้องมีการโทรหาประกันสุขภาพถ้ามีปัญหาอะไร ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำเป็นประจำทุกวันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ประกันสุขภาพมีหลากหลายแบบมาก มี government funded พวก Medicare Medicaid หรือว่าเป็น commercial ก็คือจากบริษัทที่เขาทำงานอยู่ที่ไม่ใช่ government funded ก็อีกแบบหนึ่ง หรือว่าบางคนจ่ายเงินเอง ซึ่ง ส่วนมากที่เนี่ยเขาต้องมีประกันหมดเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง แต่ก็มีบางส่วนที่เขาไม่มีประกันก็ต้องเป็น cash pay ซึ่งเรามีตัวช่วยก็คือมี discount card ที่ร้านยานะคะ ที่เราสามารถใส่เข้าไปให้คนไข้ ซึ่งส่วนมากก็ได้ราคายาในราคาที่ถูก ถ้าเกิดเป็น generic นะคะ แต่ถ้าเกิดเป็น brand name discount card ก็จะไม่ช่วยอะไรค่ะ ค่ะ คีย์เข้าไปแล้วก็พอเรา enter เรียบร้อย ก็จะ run ผ่านประกันสุขภาพของคนไข้ว่า ยาตัวเนี้ย insurance cover ไหม cover ก็ดีไป ถ้าไม่ cover ก็มี show reject ขึ้นมาว่าตัวเนี้ยไม่ cover ถ้าเกิดคนไข้อยากให้ insurance pay เนี่ย เราต้องทำ prior authorization ก็คือเราจะส่ง prior authorization request ไปให้คุณหมอ เพื่อคุณหมอเนี่ยจะต้องกรอกฟอร์มเหมือนอธิบายกับประกันนะคะว่าคนไข้อะจำเป็นต้องใช้ยาตัวนี้ยังไงอะไรยังไง แล้วคุณหมอส่งเอกสารไปที่ insurance insurance ประเมินอีกทีว่า approve ที่จะ cover ยาตัวนั้นๆไหม cover ก็มีแบบ cover 100%หรือว่า cover แค่บางส่วน ก็มีหลากหลายแบบมากเลยค่ะ จากนั้นก็ไปสู่ขั้น pre-verification ก็คือเป็นหน้าที่ของเภสัช 100%เลยว่าต้องเช็คว่าที่คีย์เข้าไปใน data entry ถูกต้องไหม bill insurance ถูกต้องไหม แล้วก็มี drug interaction ยังไง ที่นี่ดีอย่างค่ะ ระบบเขาจะโชว์ขึ้นมาเลย ถ้าเกิดมี drug interaction เขาจะ pop up ขึ้นมาเลยให้เราดูว่า drug interaction อย่างนี้ข้อนี้คือผ่านไปได้ไหม override ไปได้ไหม หรือว่าเราต้องโทรหาคุณหมอเพื่อ discuss กันต่อไปว่าควรจะให้คนไข้ใช้ยาตัวนี้ไหม ลืมบอกไปในส่วนของ data entry ส่วนใหญ่เป็นหน้าที่ของผู้ช่วยเภสัชที่จะคีย์ยาเข้าไปนะคะ แต่เภสัชก็ทำได้ ส่วนมากแพทก็ทำหมดค่ะ ทุกขั้นตอนเพราะว่ามันต้องช่วยๆกันค่ะ แล้วก็ค่อนข้างยุ่งก็คือแพททำอะไรได้คือทำหมดทุกอย่างค่ะ ทุกขั้นตอน ว่าง่ายๆ pre-ver เสร็จแล้ว pre-verification เสร็จแล้วก็เข้าไปใน product dispensing ก็เป็นหน้าที่ของผู้ช่วยเภสัชที่จะ จัดยานะคะ คือขั้นตอนของที่เนี่ยเขาจะผ่านระบบคอมพิวเตอร์หมดเลย ซึ่งแพทว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะว่าเป็นการ make sure ว่ายาที่เราจัดยาที่เราคีย์ถูกต้องจริงไหม เพราะว่ามันมีระบบ security หมดเลยว่าต้องคีย์ match ไหม แล้วก็มีการสแกน product ว่าจัดตัวนี้ถูกไหม ก็คือ product dispensing แพทก็ ถ้าเกิดผู้ช่วยยุ่งแพทก็มีการ ทำส่วนนี้ด้วยบางส่วนนานๆทีค่ะ ก็คือเขาจะมี ชื่อยา ที่หน้าจอ เวลากดเข้าไป product dispensing กดไปที่ ยาตัวนั้นๆ เขาก็จะ print label ออกมา แล้วผู้ช่วยก็เอา label เนี้ย label ก็คือ ฉลากยาค่ะที่แปะที่ขวด เอา label เนี้ยไปจัดยา ก็ดู NDC ก็คือเป็นรหัสของยา เป็นหลักนะคะว่าจะ หยิบยามาต้องให้ match กัน ไม่ใช่ดูแค่ชื่อหรือว่า ความแรงของยาอย่างเดียว คือต้องดู NDC เป็นอย่างแรกเลย เพื่อที่ match ยาได้ถูกต้องนะคะ เขาก็ไปหยิบยาที่ shelf มา ส่วนนี้อาจจะมีผู้ช่วย2คนก็คือคนนึงหยิบยาจัดยาตาม label แล้วก็อีกคนนึงก็คือ นับยา นับยาก็จะมีเครื่องที่จะนับยาก็คือสแกน บาร์โค้ดที่ขวดยาค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอว่าเป็นยาตัวนี้ เราก็ เทยาลงไปใน tray นะคะ แล้วเขาก็จะมีแคมรากล้องที่เครื่องอะค่ะ ส่องมาที่ tray ที่เราเทยาไปว่ามียากี่เม็ด แล้วก็ ทำให้เป็นจำนวนเม็ดที่เราต้องการ 30 60 90 180 เม็ดก็ว่าไป แล้วเราก็ใส่ขวด แล้วก็สแกนฉลากยาอีกทีหนึ่ง ว่าถูกต้องไหม คือ ระบบค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็ภาพที่เขาถ่ายณตอนนั้นๆ แต่ละตัวยาที่จัดอะค่ะ ก็จะอยู่ในระบบ คือถ้าเกิดคนไข้มาบอกว่าได้ยาไม่ครบ เราก็สามารถมาดูที่รูปภาพย้อนหลังได้ว่าคนไข้ได้ยาไปครบจริงไหม ซึ่งก็เป็นข้อดีมากๆเลยอีกข้อหนึ่ง นะคะพอเขาจัดยาใส่ขวดปุ๊บ เขาก็มาวางเป็นล็อกล็อก number ไป ให้สำหรับเภสัชซึ่งแพทเนี่ยจะมา verify แต่ละตัวนะคะว่าถูกต้องไหม พอถึง verification ก็มีหน้าจอขึ้นมาเราสแกน barcode ของขวดนั้นนะคะ ขวดยา แล้วมันก็ขึ้นมาเป็นภาพเป็น หรือบางทีก็มีบอกว่า ตัวอักษรที่อยู่บนยาต้องเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เปิดขวดยาเช็คยาเม็ดยาว่าถูกต้องไหม ส่วนมากข้อแตกต่างของยาที่นี่กับที่ไทยก็คือ ยาที่นี่ส่วนมากเป็นเม็ดเม็ดค่ะ ไม่ค่อยมีส่วนที่ไทยที่เคยที่ทำอยู่คือส่วนมากยาจะอยู่ใน strip ใช่ไหมคือที่เราต้องฉีกแล้วก็ กินยาจากข้างใน แต่อันนี้คือ มันมาเป็นขวด แล้วเรา ผู้ช่วยเภสัชนับเรา เช็คยา ซึ่งเราจะเห็นเม็ดยาแท้ๆค่ะว่าเม็ดยาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงถูกต้องไหม เราเช็คเราสแกน receipt ทุกอย่างทุกอย่างมีการสแกนหมด คือค่อนข้าง secure เลยว่าเราจะจัดยาเช็คยาถูกต้อง คือผิดค่อนข้างยากถ้าเกิดเราทำตาม system เขาอะค่ะ error จะน้อยมาก ยาที่นี่ส่วนใหญ่ก็อยู่ในขวดยาสีส้มเคยเห็นไหมเป็นกันแสงใช่ไหมขวดยาสีส้มเหมือนกัน แล้วก็มีฉลากยาอยู่ที่ขวด ส่วนมากจะเป็นแบบนี้ค่ะมีอยู่ใน strip ยาบ้างแต่น้อยมากไม่ถ้าไม่มีเลยประมาณ น้อยกว่า 1%นะคะ ค่ะพอเราเช็คยาเสร็จสแกนเรียบร้อยใส่ถุง แม็กให้เรียบร้อย แล้วก็เอาไปคือบางร้านเขาก็ผู้ช่วยเภสัชก็เป็นคนเอา ถุงยาเนี่ยค่ะไปแขวน ตาม number ที่อยู่บน receipt อะค่ะ พอคนไข้มา ที่เคาน์เตอร์ เราก็ถาม อันนี้คือเป็นผู้ช่วยหรือเภสัชก็ทำได้หมดอย่างที่บอกคือแพททำทุกหน้าที่อะ <laughs> วิ่งไปวิ่งมา เพราะว่า บางทีก็ขี้เกียจรอผู้ช่วยเภสัชให้มาทำคือไม่ทันใจค่ะทำเองหมดเลยก็จะเหนื่อยหน่อยแต่ก็คือ นะคะเป็นคน ค่อนข้าง active คือวิ่งไปวิ่งมา <laughs> ก็คือถาม date of birth หรือว่าวันเกิดของคนไข้พร้อมกับชื่อต้องถามสองอย่าง ไม่สามารถ ถามก็คือ date of birth ก็พอเขาบอกมา แล้วก็เราก็คีย์เข้าไปในคอมพิวเตอร์ มันก็ขึ้น list รายชื่อของคนไข้ที่มี date of birth อันนี้มา แล้วเราก็ถาม ชื่อเขานะคะว่าชื่ออะไรแล้วก็คลิกอันที่เหมือนกัน บางทีมีชื่อเหมือนกันอีกก็ต้องถามรายละเอียดว่าที่อยู่คืออะไรหรือว่าเบอร์โทรศัพท์คืออะไรคือ อย่างที่บอกระบบค่อนข้างดีเลยทีเดียว ในการ จัดยาให้ยาคนไข้เนี่ยค่อนข้าง น้อยมากๆที่ จะจ่ายยาผิดนะคะ พอคลิกเข้าไปเขาก็บอกว่าคนไข้เนี้ยเบอร์ของยาที่เราจัดคือเบอร์อะไร แล้วก็ไปหยิบที่ shelf แล้วก็มาสแกนออก พอสแกนออกปุ๊บ ก็ถามว่าคนไข้มีคำถามอะไร บางคนมีคำถามก็ เภสัชก็ต้องมาคุย นะคะ หรือบางทีเราเวลาเราเช็คยาแล้วเราคิดว่าเราอยากจะคุยอะไรบางอย่างกับคนไข้คนนี้เราก็ put counseling note บนในโปรไฟล์ของคนไข้นั้นๆ เวลาผู้ช่วยไปหยิบยามาตอนที่คนไข้มาที่เคาน์เตอร์เขาก็จะเห็น counseling note เภสัชก็ต้องมาสแกนออก ไม่งั้นก็ไม่สามารถให้ยาคนไข้ได้ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมาก ๆ คือบางทีมันมีเหตุอะไรที่เราต้องคุยกับคนไข้ว่าคนไข้เปลี่ยนยาไหม คนไข้เพิ่มยาไหม ระวัง side effect ตัวไหน หรือว่าระวัง drug interaction ตัวไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องคุยกับคนไข้ หรือว่าอ๋อยาที่ต้องผสมน้ำนะคะ ที่นี่เขาจะผสมให้เลย ที่ไทยเท่าที่จำได้คือคนไข้ไปผสมเองใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เขามีเครื่องคือพอเราจัดยาอยู่ในขวด อย่างเช่นเป็น antibiotic amoxicillin ในขวดเป็น powder ใช่ไหมเราก็ยังไม่ผสมทีเดียว คือใส่ถุงไปแล้วก็พอคนไข้มารับ เราก็ค่อยผสมน้ำณตอนนั้น มันจะมีเครื่องที่สำหรับผสมด้วยค่ะ ก็คือมีการสแกนบาร์โค้ดที่ขวด แล้วเขาก็เครื่องมันจะบอกว่ายาตัวนี้ต้องใช้น้ำเท่าไหร่ เราก็กดกดไปแล้วน้ำมันก็เข้ามาในขวด เราก็ผสม mix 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 แล้วก็กดอีกทีนึงคือเขาจะจ่ายน้ำทีละครึ่งค่ะ พอรอบแรกเสร็จเขย่าเขย่าใส่รอบที่2เขย่าเขย่าก็เสร็จค่ะ แล้วเราก็ให้ syringe หรือว่าถ้วยอะไรก็ว่าไปกับคนไข้นะคะ ที่นี่ถ้าเกิดเป็นผสมอย่างเงี้ยหรือ reconstitution เภสัชต้องเป็นคนมาสแกนออก เพราะว่าต้องมีการอธิบายว่าต้องส่วนมากยาต้องเช็ค well before use แล้วก็ยาตัวนี้ต้องอยู่ใน refrigerator or not อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กินยากับอาหารอะไรก็ว่าไปค่ะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆของการทำงานในเภสัชกรในร้านยานะคะแพทเคยทำเป็นเภสัชผู้ช่วยที่อยู่ในร้านยาที่ในโรงพยาบาลผู้ป่วยนอกการทำงานคือเหมือนกันเลยค่ะ แต่ระบบอาจจะต่างกันนิดหน่อย แต่สิ่งที่ต่างกันหลักๆก็คือในร้านยาที่แพทเคยทำเป็นผู้ช่วยอยู่อะค่ะ มันเป็นค่อนข้างใหญ่ คือในห้องห้องหนึ่งอะมีเภสัชเกือบ 10 คนค่ะ แล้วก็มีผู้ช่วยอีก like เกือบ 20 คน คือเยอะมาก ก็คือจะต้องมีการทำงานร่วมกับหลาย ๆ คน แต่ที่ร้านยาที่แพทอยู่ก็คือกะหนึ่งอะมีเภสัชแค่คนเดียวเท่านั้น แล้วก็มีผู้ช่วยก็ประมาณ 2-3 คน แล้วแต่ไซส์ของร้านยาแต่ละร้านค่ะแล้วก็พูดถึงชั่วโมงในการทำงานที่ร้านยาที่แพทอยู่อย่างที่บอกกะหนึ่งมีเภสัชคนหนึ่งแต่มีเภสัชประจำที่ร้านอ่ะมีเภสัชที่ลงชื่อว่าเป็น full time ที่ร้านอ่ะ2คนก็คือ pharmacy manager แล้วก็ staff pharmacy ก็คือแพทกับ pharmacy manager อีกคนหนึ่งก็คือทำหน้าที่เหมือนกันแค่วนเปลี่ยนกะกัน อย่างเช่น เมื่อวานแพททำ9โมงถึง4โมงครึ่งนะคะ แล้วเขาผู้ช่วย Pharmacy Manager ก็มาทำต่อจากแพท4โมงถึง2ทุ่มค่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็สลับวันการทำงานเพื่อให้ครอบคลุมทั้งอาทิตย์เพราะว่าร้านยาเปิด 7 วันนะคะ แล้วก็ชั่วโมงในการทำงานที่นี่ที่บริษัทที่แพททำอยู่ Pharmacy Manager ส่วนมากเขาให้ชั่วโมงเยอะกว่า Staff Pharmacy ก็คือได้ประมาณเกือบ 40 ชั่วโมงค่ะ ประมาณ 40 39 40 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่ Pharmacy Staff Pharmacy ก็คือแพทนะคะ ก็ทำประมาณ 30 33ถึง34 base นะคะ อย่างน้อยต้องได้ 33ถึง34 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ แต่บางทีเราก็มีการทำเพิ่มให้ถึง 40 ถ้าเกิด the manager ที่ไม่ใช่ pharmacy manager จะเป็น like ใหญ่กว่าที่ควบคุม schedule ต่างๆ ถ้าเกิดเขาเห็นร้านไหนที่มีคนvacation เขาก็จะมาถามว่าเราอยากทำเพิ่มไหม หรือว่าถ้าเกิด pharmacy manager เราไป vacation เราก็สามารถ cover shift เขาได้ ก็คือบางทีก็ถึง 40 ค่ะ คืออยู่เฉลี่ยก็ประมาณ33ถึง42 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ แล้วก็การได้รับเงินก็ได้เป็นรายชั่วโมงนะคะ ก็คือถ้าเกิดเราทำมากเราก็ได้มาก ทำน้อยก็ได้น้อยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเภสัชที่นี่หลักๆ ใหญ่ ๆ เลยที่ต่างจากเภสัชที่ไทยก็คือ ที่นี่เขามีการฉีดยาให้คนไข้ด้วยค่ะ เราก็ต้องไปเข้าคอร์สก่อนก่อนที่จะสามารถเข้ามาฉีดยามีเรียน CPR อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ ตอนที่แพททำแรก ๆ ก็คือเภสัชฉีดเองหมดเลย แล้วก็หลังจากนั้น มีรับเภสัชผู้ช่วยเภสัชเข้ามาใหม่แล้วเขาไปเรียนในการฉีดยาเขาก็สามารถฉีดยาได้เหมือนกันค่ะ ก็ดีช่วยเบาแรงเราไปหน่อยฉีดวัคซีนเนี่ยค่ะ ก็มี การมาฉีดที่ร้านยาค่อนข้างเยอะเลย ฉีดได้หมดทุกตัวเลย ส่วนมากก็คือ flu COVID shingles vaccine pneumonia vaccine Tdap หรือ Boostrix แล้วมีอะไร RSV vaccine Hep B อะไรพวกนี้ค่ะ มีหมดเลย นี่แหละค่ะ ก็เป็นการทำงานคร่าวๆของเภสัชกรที่ร้านยาในอเมริกานะคะ ถ้ามีคำถามอะไรอยากรู้เพิ่มเติมอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ แพทมีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับรายได้ของเภสัชกรที่นี่นะคะ ถ้าใครอยากรู้ก็ไป ดูกันได้แพทจะ put ลิงก์ไว้ข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ ขั้นตอนการจะได้เป็นเภสัชกรที่เนี่ยทำยังไงแพทก็มีอธิบายไว้อีกในอีกคลิปหนึ่งนะคะ ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังมาจนจบนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แพทด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ